สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทูและกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ทูมากับรถยอดนิยม มากับรถ กระบะยอดนิยมเลยนะ เป็นตัวที่ขายดีสุดๆในทุกวันนี้นะครับนะสำหรับเจ้าคันนี้ Toyota Revo คันนี้นะครับ เป็นตัว E Prerunner นะครับนะ ปี 2015 นะครับ มาในราคา 529,000 บาท 529,000 บาท สวยงามแบบนี้ คุณได้สีบรอนซ์เงินไปใช้นะ สวยงามนะครับ กระจังหน้านะครับ สวยงาม กระจังหน้าสวยงามนะครับ เป็นสีดำสลับกับสีเงินนะครับ แล้วก็มีเส้นโครเมียมตรงขอบด้านบนสุด สวยงามนะครับ สัญลักษณ์โตโยต้าเด่นชัดเจนนะครับ ไฟหน้านะครับ เงาใสสะอาดนะ ใสสะอาดเลย เงาใสสะอาดใช้คำว่า bling bling นะ ไม่มีรอย ไม่มีคราบน้ำ ไม่มีไอน้ำอยู่ในโคมเลยนะครับ สวยใสพร้อมใช้นะครับ รถคันนี้ไม่เคยรื้อไม่เคยแกะนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะ ไฟตัดหมอกด้านล่างก็จะเล่นเห็นไหมเป็นวงแหวนรอบขอบไฟนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับนะ ตัวขอบของเขาก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์สีดำนะ สวยงามมาเลยทีเดียวนะครับคันนี้คุณได้ยางปีใหม่ ยางปี 19 มาพร้อมแม็กเดิม standard จากศูนย์เลยนะครับ พร้อมแม็กเดิม standard จากศูนย์นะ น่าใช้สุดๆนะ เป็นแม็กขอบ 17 นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกข้างไฟเลี้ยว กระจกไฟเลี้ยวมุมกระจกเป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกนะ ขอโทษที เป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกนะ ตัวกระจกก็จะเป็นตัวโครเมียมนะครับนะสลับกับตัวไฟเบอร์สีดำด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเห็นไหมเป็นไฟเลี้ยวเดี๋ยวนี้จะมาแนวหรูแล้วนะ ตัวบันไดเท้าข้างล่างนะครับนะ สวยงามสีดำสนิทเลย และที่สำคัญร่องรอยการใช้งาน น้อยมากๆ หรือจะบอกว่าแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ยังได้ เพราะว่าคันนี้สวยใสจริงๆนะครับ มือเปิดประตูนะครับแล้วไล่ไปทีละจุด มือเปิดประตูนะครับ เป็นตัวโครเมียมนะ ตัวโครเมียมสวยๆเลยนะ ยางมุมกระจกเห็นไหมยางข้างประตูแน่นๆนะครับ แน่นๆเลย ไฟหลังนะครับ จะมีครีบนะ เขาจะมีเล่นครีบนะ ด้านบนกับด้านล่างนี่ เห็นไหมเป็นครีบหางปลานะครับ เป็นครีบหางปลาสวยงามนะ ไฟโคมด้านในใส่กิ๊บนะครับ พร้อมใช้เลยนะ ซื้อไปไม่ต้องไปเก็บรายละเอียด ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ด้านหลัง เห็นไหมตัววัสดุตัวกันชนด้านหลังนะครับ เห็นไหมสวยงามนะ สวยงามเหมือนไม่เคยมีคนเหยียบเลยนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัวโครเมียมนะครับ ด้านบนจะตัวไฟเบอร์ชิ้นดำนะ สวยงามนะครับ ทีนี้ที่สำคัญคันนี้นะครับ ราคาเบาสบาย แถมคุณได้หลังคาแครี่บอยนะครับ เอาไปใช้นะ ด้านหลัง คุณสามารถเอาสัมภาระเนี่ยคุณใส่ไปเนาะ จะไปทำบุญเอยหรือจะไปเที่ยวเอยตั้งแคมปิ้ง จะไปเที่ยวใส่เสื้อผ้า หรือจะไปขายของได้หมดตอบโจทย์จริงๆนะครับ ตัวนี้ที่สำคัญไม่ต้องไปทะเลาะกับคุณตำรวจนะ คุณใส่ไปลักษณะนี้เขามาจับคุณไม่ได้แน่นอนนะทุกอย่างแจ้งลงเล่มถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับตรวจขนส่งสบายๆเลยนะครับนะฝ้าด้านบนของ Carryboy ไม่มีขาดนะครับ ตัวแม็กไลเนอร์ด้านหลังใสสะอาดนะไม่เคยบรรทุกหนักอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีรอยกินเนื้อของแม็กไลเนอร์ด้านหลังเลยนะครับลักษณะนี้เป็นการบรรทุกเบาๆนะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะจุกยางทุกอย่างอยู่ครบนะครับด้านนอกกันพอสมควรแล้วทีนี้เดี๋ยวทูจะพาไปชมภายในกันบ้างนะเดี๋ยวเชิญตากล้องภายในห้องโดยสารเลยครับผมคอนโซลสวยงามนะครับคอนโซลสวยงามนะจะเล่นเป็นสีดำนะครับสลับกับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับเบาะสวยงามนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าสีโทนน้ำตาลอ่อนนะน้ำตาลอ่อนนะดูแล้วนวลตาดีน่าใช้นะครับนะน้ำตาลอ่อนสวยงามนะครับลูกค้าท่านใดบอกว่าส่วนตัวชอบเป็นเบาะหนังหรือใช้ประโยชน์กับเบาะหนังได้ดีกว่าเบาะผ้าทูจัดเปลี่ยนให้เลยนะไม่มีค่าบริการใดๆเพิ่มถือว่าเป็นการให้โปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าไลฟ์สดนี้ไปเลยนะครับไม่มีการคิดอะไรเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะครับให้ไปเลยเราให้ไปเลยนะครับมา คอนโซลด้านหน้ากันบ้าง คอนโซลด้านหน้าสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยของการกินเนื้อวัสดุเลยแม้แต่น้อยนะครับ เห็นไหมจุกอุดทุกอย่างทุกรูอยู่ครบนะครับสวยงามคอนโซลนะครับก็คือลักษณะของ Revo สไตล์ การดีไซน์มาแบบนี้แล้วนะครับเล่นสีดำสีดำ metallic แล้วก็คาดด้วยสีเงินเขาเป็นแบบนี้เลย belt กลางจะเป็นสีเงินนะครับของส่วนของคอนโซลหน้านะตรงคอนโซลกลางจะเล่นเป็นดำ metallic ให้อารมณ์เรียบหรูตัวเครื่องเสียงของเขาก็สามารถเล่นบลูทูธได้ตามปกตินะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ออปชันในภายในเครื่องเล่นเนี่ยทูบอกเลยว่าครบครันนะครับมีทั้งบลูทูธเสียบสาย AUX ทุกอย่างมาครบครันเลยสะดวกสบายนี่ จุดเด่นอยู่ตรงนี้นะครับตัว Prerunner นะครับเกียร์ออโต้หาไม่ง่ายในตลาดนะ4ประตูแถมทูให้ Carryboy ไปด้วยหาไม่ง่ายในตลาดเลยนะครับนี่คือที่ทูบอกตอนเบื้องต้นว่าเป็น Eco Mode หรือ Power Mode นะครับตัว Eco Mode ถ้าคุณใช้ในเมืองก็แล้วกันใช้ความเร็วไม่สูงนะขับรถเรื่อยๆอยากประหยัดประหยัดเปิด Eco Mode ไปนะพวงมาลัยก็เป็นออปชั่น Prerunner เขาจะให้มาเป็นตัวเห็นไหมให้มาครบแล้วออปชั่นในพวงมาลัยนะครับสวยงามนะครับปรับเพิ่มเสียงรถเสียงรับสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยได้เลยนะ สวยงามนะครับตัวนี้เดี๋ยวทูพาไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับดีไซน์ข้างประตูก่อนจะเหมือนในลักษณะของด้านหน้าเลยครับจะเป็นสีดำนะครับเล่นด้วยสีน้ำตาลอ่อนนะ ไฟเปิดกระจกด้านหลัง สวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะและที่สำคัญมีที่พักแขนกลางนะ ที่มีที่พักแขนด้านกลางวางแก้วได้2แก้วนะครับเห็นไหมเบาะด้านหลังก็จะเป็นสีโทนเดียวกับด้านหน้านะจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับทีนี้มาเข้าเครื่องยนต์กันบ้างนะสวยงามแบตใหม่ๆเลยนะครับแบตใหม่ๆดำสนิทนะครับสวยงามนะครับ มาร์คจุดศูนย์ ทูจะเน้นย้ำเสมอนะทำไมต้องให้ดูเพราะว่ารถเรามันรถเดิมนะรถเดิมไม่เคยแกะเราชี้ให้ดูกันไปเลยว่ารถเราเดิมๆนะครับ ท่อไม่เคยเปลี่ยนเป็นม้าของเดิมจากศูนย์อยู่เลยนะครับ ใช้เงินออกรถเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 11,000 บาทคันนี้นะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทนะครับลูกค้าทำงานอาชีพอะไรเพิ่งจบใหม่ทำเกษตรกรนะครับนะหรือจะค้าขายนะครับหรือจะเป็นพนักงานประจำ ทูจัดให้ได้ทุกอาชีพนะขอแค่อยากได้รถจริงๆนะติดต่อทูเข้ามาได้เลยนะวันนี้ทูและกฤษดาต้องขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับผมสวัสดีครับ